สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้วันเสาร์จ้า วันเสาร์จากออสเตรเลียจ้าวันนี้ วันนี้จะพาไปตลาดนัดจ้า สิ่งแรกที่ไทเกอร์อยากได้ก็คือ สายไหมจ้าพี่น้อง ไปตลาดนัดทีไรก็ต้องโดนสายไหมตลอดเลยจ้า จะมีสีฟ้ากับสีชมพูนะจ๊ะเนาะ มีสองสีจ้า 3 เหรียญ 50 ก็ประมาณกี่บาทล่ะ 1 เหรียญก็ประมาณ 23
ว้าว big bite เลย
23 46 40 50 60 70 70 เกือบ 80 บาทจ้ะพี่น้อง แล้วอันนี้เป็นงานฝีมือจ้ะ งานทำมือ เป็นตุ้มหูข้อมือเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีของขายจะเยอะแยะเลยวันนี้ มีทั้งมือหนึ่งมือสองจ้ะ นี่กำลังถ่ายดูนี่เป็นสีทาบ้านจ้ะ สีทาบ้านเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงานฝีมือจ้ะ ทำขึ้นมาสวยๆ งานช่างจ้ะ
ยัง
อันนี้ก็มากินโชว์อีกละ อร่อยคักจ้ะพี่น้อง ไปดูกันเลย
Water them.
มีต้นไม้ขายด้วยจ้ะพี่น้อง ต้นไม้ต้นประดับเนาะจ้ะเนาะ มีฮอดต้นโป๊ยเซียนแหม เมืองนอกก็มีโป๊ยเซียนอยู่ด้วยจ้า มีกระบองเพชรเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นงานฝีมือเนาะจ้ะเนาะ งานถักจ้ะ ถักเป็นใส่กรอบรูปเนาะจ้ะเนาะ สวยงามจ้ะ มีหลายรูปภาพเลย แล้วแต่คนชอบเนาะ ชอบแบบไหนก็เลือกเอาเนาะ ไปจ้ะ ไปดูอีก อันนี้ก็จะเป็นของมือสองจ้ะ รองเท้า ตุ๊กตา ของเล่นเด็กๆ เนาะจ้ะเนาะ เยอะแยะเลย ของก็นั่นแหละ ตามนั่นจ้ะ ถูกๆ 5 ดอลลาร์ 10 ดอลลาร์ 1 ดอลลาร์ 2 ดอลลาร์ มีหมดจ้ะ เลือกเอา มือหนึ่งมือสองจ้ะ ร้านนี้ก็จะเป็นขายพวกของ gift shop นะจ๊ะเนาะ กระเป๋าก็มี มือหนึ่งก็มี มือสองก็มีจ้ะ แล้วก็เป็นพวกเขาเรียกอะไรนะ ตุ้มหู สร้อย ที่หนีบผมนะจ๊ะเนาะ แหวนก็มีเนาะ ไปดูกัน มีหลายอย่างเลยจ้ะ มีทั้งมือหนึ่งมือสองจ้ะ ชอบแบบไหนก็เลือกเอาเลย
นี่อะไร
เห็นไหมจ้า เยอะแยะเลยเครื่องประดับ สวยๆ ทั้งนั้นเลยจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นของแต่งบ้านจ้ะ
แม่ how
I don't know.
มือหนึ่งก็มี มือสองก็มี เลือกเอาโลดจ้ะ ถูกๆ ทั้งนั้นเลย แจกันก็มี
Enough for you.
No.
วันนี้ของเยอะมาก โซนนี้ก็จะเป็นเครื่องมือช่างนะจ๊ะเนาะ เครื่องตัดหญ้าก็มี เสื้อผ้า ชุดทำงาน รองเท้า มีหมดจ้า ร้านนี้มีอะไรมั่ง
I think 1 month ago.
มีของแต่งบ้านจ้ะ
Look, big truck.
รองเท้า รองเท้ามือสอง
Lucky 1 month ago, no.
อาทิตย์ไหนไม่รู้จ้า มาตลาดนัดนี่ละ แล้วก็ไทเกอร์ก็มาได้สกูตเตอร์นะจ๊ะเนาะ
Yes.
สกูตเตอร์อันนึง ถ้าเกิดซื้อของใหม่ก็ราคาก็เกือบ 100 นั่นละจ้ะ มาซื้อกันนี่ราคา 25 เหรียญจ้ะ ขับได้เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าจ้ะ กระเป๋าถักมือเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นเครื่องมือช่างจ้ะ เครื่องมือช่าง อุปกรณ์ช่างนะจ๊ะเนาะ เลือกเอาโลด ของใหม่ โซนนี้ก็จะเป็นหมอน นาฬิกา รูปภาพ ชุดคลุมเนาะจ๊ะเนาะ ชุดคลุมใส่นอน งานแกะสลักก็มีพี่น้อง รูปภาพแกะสลักก็มี ถาดวางของสวยๆ งามๆ ถาดแก้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสร้อยคอจ้ะพี่น้อง สร้อยคอหินแกะสลักเนาะจ้ะเนาะ จ้า เยอะแยะเลย ช่วงนี้ของก็จะเยอะหน่อย เขาก็จะมาขายเนาะ ใกล้คริสต์มาสแล้วเนาะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายผักผลไม้เนาะจ้ะเนาะ ผักผลไม้สดๆ เลยจ้า เยอะแยะจ้า เลือกเอาโลด อันนี้หัวไชเท้า ป๊าด หัวอย่างใหญ่
Where?
อะโวคาโด
That not inky.
It is, but
มะนาว ร้านนี้ก็จะเป็นขายพวกต้นไม้นะจ๊ะเนาะ พวกผัก พวกเบี้ย ต้นไม้น้อยๆ นะจ๊ะเนาะ เพราะว่ามันใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ ก็เตรียมเพาะ อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยพริกจ้ะพี่น้องจ๋า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า